คือ เอส สาม เนี่ย
มันโง่กว่า
แม่งฉลาดกว่านะ
เอาแล้วซื้อ S สี่มาทำไม
อ่า เป็นคำถามที่
พวกมึงรู้ไหมว่า เอส สาม กับ เอส สี่ มันต่างกันยังไง
ไม่รู้ มึงรู้ไหม
กูก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราไปถามลุงกิจกันดีกว่า ลูกเกด เอส สาม กับเอส
เออ
สี่ มันต่างกันยังไง
เอส สาม S หมายถึงว่า Honda เนี่ยเหรอ
ใช่
พอดี พอดีเลยกำลังทำ
อ่า
เออ มานี่ มามามาเดี๋ยวเราให้ฟัง มานี่ไปรุ่นมา เหมือนอยู่ไกลกันนะมึงเนี่ย อันนี้กำลังจะแปลง เอส สาม เป็น เอส สี่ พอดีเลย ส่วนอยากรู้ว่าความต่างมันยังไงใช่ไหมเดี๋ยวเล่าให้ฟัง เดี๋ยวเอาสั้นๆ อย่างแรกเข้ามาใกล้มาว่าเดี๋ยวยูโรก็ อันนี้จะถอดออกมาให้ดูเลย อันนี้ ผู้สาวโทรตาม รับสาย อันแรกเราต้องถอด ถอดตัวนี้ออกก่อน เพราะว่า จะได้ดูว่า มันต่างยังไง
เออ
นะ อันนี้เป็นการถอด เคยถอดอันนี้ไหม
ไม่
ไม่ใช่ไหม
ไม่เคยเลยสักครั้ง
อ่า อันนี้ฝาครอบมันจะครอบอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ฝาครอบปกติ แล้วก็หมุนน็อตหมุนน็อตน็อตน็อตออกมา จะเอาให้ดูว่า เอส สาม กับ เอส สี่ มันต่างกันยังไง พอเปิดออกมาปุ๊บใช่ไหม มันก็จะเห็นแบบนี้ แล้วเนี่ยคือ การถอดที่ค่อนข้างจะยากหน่อย โอเค เสร็จแล้วเวลาเราหมุนออกมาเนี่ยก็ต้องค้างไว้หน่อยหนึ่ง เราต้องใช้เครื่องมือพิเศษ อันนี้ ถ้าไม่เอาออกมาก็จะไม่เห็นภาพ นี่ต้องคล้องไว้ แล้วตัวนี้ดันเข้าไป หมุนเข้าไป เครื่องมือพิเศษค้อน ต้องจับไว้ประคองไว้ โอ้มันหลุดนะครับ ออกมา นี่ ก็จะได้เห็นแล้ว พอดีเลยกำลังเบิกของมาใหม่ อ่ะขยับนิดนึงไปรุ่น อ่ะ เราจะได้อันนี้ ล้อแม่เหล็กจานไฟ อันนี้เช็ดหน้ากล้องยัง
เชียแล้ว
เช็ดแล้วใช่ไหม
อืม
อันนี้จานไฟเดิม
เอส สามใช่ไหมเนี่ย
มัดไฟ มัดไฟเดิม
มันไฟ เอส สาม เหรอ
อันนี้เป็น เอส สาม กำลังจะแปลงพอดี เดี๋ยวอย่างเป็นขั้นตอนการแปลงด้วย เดี๋ยวแกะให้ดู ก็มันทำงานอยู่ เอาละ วัยรุ่นเห็นอะไรไหม มันมีอะไร เอามองไงแล้วนี้ไม่ได้ เห็นอะไรปะ
ขึ้นสนิม
เออใช่ เออ
ขึ้นสนิม
ขึ้นสนิมใช่ไหม ใช่มันจะเริ่มขึ้นสนิม แต่มีน้ำยาล้างออกได้นะ นี่เปรียบเทียบกันง่ายๆ มันไม่ใช่ว่าความหนาความบางนะ เห็นร่องริมไหมเห็นริมนี้ไหม
เห็น
เห็นร่องริมนะ เดี๋ยวเอาจับไปดิ อธิบายให้สั้นๆเอาตรงนี้ดีกว่า จังหวะการจุดระเบิดของ เอส สาม เอาง่ายๆมันจะนับตัวตัวจุดสุดท้าย อันสุดท้ายนี่นะ
อืม
แต่ พอเรานับจุดสุดท้ายของไอ้ตัวนี้ใช่ไหมดูจุดระเบิดตรงนี้ เห็นไหม
อืม
เออจังหวะการจุดระเบิดอยู่ตรงนี้แล้วมันยังเหลืออีกสามติ่ง
อืม
นี่มันยังเหลืออีกสามติ่งซึ่งนั่นหมายความว่า แล้วมาดูมาดูว่าตรงนี้มัดไฟ ร่องริมตรงกันองศาเดียวกันแต่ ติ่ง ติ่งด้านข้างเนี่ย มันจะเลยออกมาอีกสามติ่งเพราะฉะนั้นเขาก็เลยถ้าคนเอาไปแปลงก็คือ เอาไปแปลงติ่ง เอาติ่งนั้นมาเพิ่มเอาติ่งนั้นมาเพิ่ม เนี่ยง่ายๆดูมัดไฟ เอาให้ดูแกะต้องแกะ นี่ต้องแกะ ดูดิ หยิบดูมัดไฟ
หยิบดูแล้วไงต่อ
มัน มันต่างกันเยอะไหม
อันนี้ของใหม่
เออใช่อันนี้ของใหม่ไม่งั้นโง่เหมือนเดิมเลยยูโร
ต่างกันตรงว่านี่มันใหม่
รู้ นับดูดิ
ต่างกันตรงนี้ นี่
มันมันมีกี่มันมีกี่มัด
สองสี่หกแปด
เออแล้วอันนี้ล่ะ
สองสี่หกแปดสิบสิบสอง
เยอะกว่ากัน ใช่ไหมมันมันจะเยอะกว่ากัน มันก็เลยเป็นที่มาของระบบไฟที่เสถียรกว่า
เออไอ้นี่ก็เลยโง่กว่า
อ่าที่ง่ายๆก็คืออันอันนี้จะ
โง่กว่า
ไม่ เดี๋ยวนะในคำในคำว่าที่ว่าโง่ตัวนี้ต้องพูดอธิบายใหม่คือ เอส สาม เนี่ย
มันโง่กว่า
แม่งฉลาดกว่านะ
เอา แล้วซื้อ เอส สี่ มาทำไม
อ่าใช่เป็นคำถามที่แปลกใช่ไหม
ไอ้สีรู้
ทำไม
โลรู้แล้ว
เดี๋ยวจะว่าไง
มันสามารถ remap ได้
เออหนึ่ง
จูนได้ จูนน้ำมันไล่น้ำมันไล่น้ำมันได้
เออหลายๆคนบางคนก็รู้แล้วว่ามันมันเกิดมาจากว่า เอส สี่ มันจูนได้
ก็ให้ดีดู
แต่เอส สาม มันมันฉลาดพอคำว่าที่บอกลุงบอกว่ามันมันฉลาดกว่าเนี่ยเพราะว่า เอส สาม มันจูนไม่ได้ ในเรื่องของอากาศที่มันออกมากับน้ำมันเนี่ย มันก็จะเลยอิงกับกล่องเดิม เนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาว่า เอ ส สาม แม่งฉลาดเกิน เขาก็เลยเวลาที่เขาจะทำทำรถเนี่ย เขาก็เลยจะเปลี่ยนจาก เอ ส สาม เป็น เอ สี่ ไม่ใช่เพราะว่า เอ สี่ ฉลาดกว่า แต่ เอ สี่ สามารถจูนได้เยอะกว่าทำได้เยอะกว่า เก็ตหรือยัง
เก็ตละ
เออ นั่นแหละ นี่แหละครับ เป็นที่มาของทำไมต้องแปลงจาก เอ ส สาม เป็น เอ สี่ ครับพอเข้าใจหรือยัง อธิบาย เออ ง่ายมาก แล้วที่สำคัญ นี่ อีกตัวหนึ่งแกะที่ยูโร โอ้ต้องเสียตังค์
ไม่มีอะไรแบบให้
คัตเตอร์ไปไหนวะ เอาคัตเตอร์ไปไหนวะ
ใช้กรรไกรปะ
ใช้กันแกะก็ได้อะกรีบๆเนี่ย อันนี้เบิกมาใหม่เลย จริงๆแล้วมันสามารถแปลงได้นะ อันเนี้ย เอาไปแปลงได้ คือสามารถที่จะเอาไปทำติ่งเพิ่มเองได้ แต่ แต่มันจะมีปัญหาอยู่ว่าความเสถียร
อุ้ยใบรับประกันศูนย์
อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่างั้นเถอะ แต่อันนี้คือร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่จะเป็นของปลอม
เออ
ศูนย์ปลอมไม่ไปหาเบิก
ศูนย์ปลอม ศูนย์ปลอมจะไปหาเบิกที่ไหนถ้ามันศูนย์ปลอม
ลงกลึงนั่นแหละของแท้อะมาหาอะไรเบิกทรงเบิกศูนย์
ระวังแต่
โอ้เขาห่อแน่นหนาเนี่ย เชียงกูยังไม่ประมาณนี้เลย มีรหัสโค้ดด้วย
นี่เป็น ใช่ อันนี้เป็น นี่จะมีโค้ดเลย บอกเลยง่ายๆว่ามาจากศูนย์ อันนี้เป็นจานฝาครอบจานไฟ ฝาครอบจานไฟคือเราต้องใส่ เพราะว่ามันจะใส่อันเดิมไม่ได้ นี่ เราก็เลยต้องซื้อมา
ไม่เห็น
เพราะว่ามัดไฟตัวนี้ก็จะลงไปในนี้ แล้วก็ล็อกนะครับ ง่ายๆ เพราะฉะนั้นอะไรบ้างที่เราจะแปลงจาก เอ ส สาม เป็น เอ สี่ ต้องเตรียมอะไรบ้าง หนึ่ง อันนี้ล้อแม่เหล็กจานไฟ สอง มัดไฟ
มัดไฟ
สาม
ฝาครอบ
ฝาครอบ และอีกตัวหนึ่งก็คือขาดไม่ได้ก็คือกล่องไฟ
ไหนกล่อง
กล่อง กล่องไฟ โห ยังไม่ได้แกะเลย
ไม่ต้องแกะก็ได้เดี๋ยวมันคลิปมันจะนานเกินไปผู้ชมขี้เกียจดู
อ่าโอเคเดี๋ยว เออได้ อ่า ได้ โอเคครับ ผู้ชมมีเกียรติดูแล้วมึงก็ไม่รู้อีกว่ามันอยู่ไหนเนาะ เอาเป็นว่าครบแล้วสี่อย่าง แต่เวลาที่เราไปใส่ตัวนี้เข้าไปเนี่ย มันจะใส่เลยไม่ได้นะ
ทำไม
มันแต่ต้องนี่เห็นไหม เห็นไหม สายมันจะไม่ตรงกันเว้ย นี่ สายมันไม่ตรงกัน ดูดิ มันตรงไหม
ไม่
อ่า ถ้าอันนี้เห็นไหม มันไม่ตรงใช่ไหม เออ นั่นแหละ เราก็ต้องทำการสลับสายตัวนี้ด้วย ถ้าไม่สลับตัวนี้ก็สามารถที่จะสลับ ไอตัวปลั๊กนี้ด้วย ได้ อันนี้จะสลับง่ายกว่า สลับยังไงก็คือมันก็มีสายสีเหมือนกันเห็นไหม สีน้ำเงิน สีเขียว สีขาวแล้วก็ขาวเหลือง แล้วก็แค่สลับให้มันตรงกัน สีให้มันตรงกันแค่นั้นเองนะครับ มันก็จะกลายเป็น
เอสสี่
เอส สี่ เรียบร้อย แล้วก็สามารถเอากล่องนั้นไป
จูน
ทูกไป remap ได้ เพิ่มรอบให้มันได้ มันก็เลยแรงกว่า นั่นเอง นั่นแหละเป็นที่มาของไอตัวตัวนี้นะครับ เข้าใจยังวัยรุ่น
เข้าใจแล้ว
โอเคครับผม ไป เดี๋ยวลุงจะประกอบแล้วกัน ดูว่ามันจะแรงขนาดไหนเนาะ
คุณกิตคิดว่าวิ่งเท่าไหร่
ตัวนี้อ่ะ
แรงแน่แต่ว่าไม่สู้รถผมหรอก
เออ ของเอง เออ เป็นไงไอ้โครงไก่เอง
แรงแล้ว ตอนนี้กลายมาเป็นทรงเชียงแล้ว
<laughs> ส่งเองละ
มึงขับลำบากเกิน
เออ ทีนี้เกมถามอะไรนะ
คิดว่าวิ่งกี่ทีถ้าทำเสร็จ
มัน ตัวนี้วิ่งกี่จี
เดี๋ยวโรเทสเอง
เดี๋ยวให้ให้เจมเอเอเอเปรมมา
เออบักเฟรม
test ดีกว่า ว่าวิ่ง
บักโฟงมุนให้หนัง
เนาะ โอเคปะเดี๋ยวมา test โอเค ฮ่าเดี๋ยวให้ test ป่ะ ไว้เจอกันวัยรุ่น ครับ ถ้าชอบก็กดติดตามไว้ด้วยนะวัยรุ่นนะ
ครับ
วัยรุ่นโครงไก่อย่างนั้นเลย
ครับ
หล่อๆ
ไม่ต้องชมครับผมรู้แม่แม่ผมชมบ่อยครับ
<laughs> เหรอ
ใช่ครับ
โอเค แม่มึงบอกมึงเอ๋อเลย เออใช่
คำคำสองไม่ใช่ครับคำสองไม่ใช่
เออ